นี้เราก็จะมาเก็บผลผลิตที่เราปลูกไว้ไปทำอาหารค่ะ นี่คือต้นพริกกะเหรี่ยงค่ะ เราก็จะเก็บแต่เม็ดแก่เม็ดแดงไปกินก่อน ส่วนเม็ดอ่อนเราก็จะเลี้ยงเอาไว้ที่ต้นก่อนค่ะ เราก็จะมีพริกกินตลอดไม่ขาดต้นเลยค่ะ โดยเราไม่ต้องไปซื้อพริกในราคาแพงกินด้วยค่ะ ส่วนการดูแลนั้นเราก็จะดูแลให้เขาติดดอกออกผลมาให้เราตลอด ด้วยสูตรที่ทำง่ายและหาจากในบ้านของเราค่ะ นี้เราก็จะใช้เป็นกาแฟดำหรือว่ากาแฟคั่วบดที่เราซื้อมาจากตามร้านค้าทั่วไปเราใช้แค่1ช้อนค่ะ กาแฟนั้นเขาก็จะมีประโยชน์ต่อต้นพืชช่วยบำรุงช่วยในการแตกใบใหม่ให้ต้นเขียวงามแล้วก็ยังช่วยป้องกันแมลงอีกด้วยค่ะ เพราะกลิ่นเขาจะมีกลิ่นเผาไหม้แมลงไม่ชอบค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราใช้นั่นก็คือน้ำยาล้างจานเราจะใช้ประมาณ1ช้อนชาค่ะ น้ำยาล้างจานเราจะไม่ใส่เยอะค่ะ เพราะสูตรที่เราทำ จะใส่น้ำซาวข้าวแค่2ลิตร เขาอาจจะเกิดจากการไหม้ได้ค่ะ ถ้าเราใส่น้ำยาล้างจานเยอะค่ะ แล้วเราก็เติมลงไปในน้ำซาวข้าวเลยค่ะ น้ำซาวข้าวเขาก็จะช่วยเร่งเขียวเร่งโตฟื้นฟูต้นพืชที่ต้นโทรมให้กลับมาเขียวงามค่ะ แล้วเราก็จะคนๆให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้สูตรปุ๋ยที่จะทั้งบำรุงและป้องกันแมลงให้กับพืชผักสวนครัวของเราค่ะ ส่วนวิธีใช้เราก็จะตักใส่บัวรดน้ำ แล้วเราก็จะนำไปรดพืชผักสวนครัวในสวนของเราค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ เราใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในครัวในบ้านของเราก็จะประหยัดต้นทุนและพืชผักของเราก็เขียวงามอีกด้วยค่ะ เพราะกาแฟเขาก็จะมีฤทธิ์ ที่จะป้องกันแมลง แล้วก็ยังช่วยบำรุงให้พืชผักของเราเขียวงาม ส่วนน้ำซาวข้าวก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นพืช แล้วก็ยังช่วยบำรุงดินด้วยค่ะ ส่วนน้ำยาล้างจานนั้นก็จะช่วยป้องกันเพลี้ยแมลงมดต่างๆให้มารบกวนต้นพืชผักของเราค่ะ เราปลูกผักไว้กินเอง เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อปุ๋ยราคาแพง หรือว่ายามากำจัดแมลงค่ะ เราใช้สิ่งที่อยู่ในบ้าน สิ่งที่ใกล้ตัวของเรามาดูแลพืชผักสวนครัวของเราก็จะงามโตไว เราสามารถ รดเขาได้บ่อยๆ เมื่อเรารดเขา พอพริกเก็บไปรุ่นหนึ่ง เรารดเขาอีก เขาก็จะแตกดอกแตกผลมาให้เรากินอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆ เพื่อนๆที่กำลังปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง ก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้กันค่ะ ได้ผลเป็นอย่างมากเลยค่ะ พริกของเราก็ติดดอกออกผลมาให้เราได้กินอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ